รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD กฎหมายเลข 30 นะครับเราพบกันวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา บ่ายโมง 40 นาทีเพื่อจะได้ติดตามเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์จากการนำเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาให้บริการครับวันนี้โรงพยาบาลธนบุรีมีกรณีของคุณสัญชัยช้างเอี่ยมนะครับท่านผู้ชมคงจะจำชื่อได้แม่นแล้วหลังจากที่คุณสัญชัยเคยมีน้ำหนัก 179 กิโลกรัมเมื่อ 10 เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็มาเข้ารับ การผ่าตัดด้วยระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาให้บริการตอนนี้น้ำหนักเหลือเท่าไหร่ผ่านไป 9 เดือนไปติดตามจากคุณสัญชัยช้างเอี่ยมได้เลยครับ
ตอนนี้น้ำหนักเนี่ยจากเดิมที่170กว่าก็ตอนนี้เหลือ119โลครับคุณหมอบอกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับแต่ก็อยากให้ลงให้ต่ำกว่า100เพื่อที่จะได้แบบดูดีขึ้นนะครับมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการกินเนี่ยให้แบบเน้นโปรตีนมากขึ้นออกกำลังกายก็มากขึ้นหนักขึ้นนะครับเพื่อให้กระชับ รูปร่างให้มาดูแข็งแรงขึ้นนะครับก่อนหน้านี้จะมีเวลาลุกจะปวดเข่าครับเวลาเดินนานๆก็จะปวดเข่าปวด ตามน่องตามอะไรเงี้ยครับตอนนี้ไม่มีแล้วครับก็เรื่องการเดินเนี่ยทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีปัญหาเรื่องการเดินแล้วครับคือว่าเดินได้ดีขึ้นไกลขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยครับผมไม่ปวดเข่าไม่อะไรด้วยส่วนโรคเบาหวานอะไรเงี้ยฮะก็แทบจะน้อยมากคือว่าแทบจะปกติแล้วครับ แล้วก็ไขมันก็ปกติแล้วครับ ส่วนเรื่องนอนกรนที่เคยบอกว่าเป็นนอนกรนตอนนี้ก็ไม่กรนแล้ว กรนน้อยลงมากครับส่วนตัวไม่มีปัญหาอะไรเลยครับไม่มีแทรกซ้อนอะไรเลยไม่มีปวดท้องอะไรไม่มีเจ็บแล้วครับตั้งแต่หลังผ่าตัดมาก็ไม่ได้เจ็บเลยตอนนี้ก็หมอแนะนำให้กลับมากินปกติได้แล้วนะครับแต่ว่า ก็อยู่ที่เราว่าเราต้องควบคุมด้วยให้อย่ากินมากเกินไปแล้วก็ไม่กินของที่มีน้ำตาลมากเกินไปหรือไขมันมากเกินไปครับคุณหมอจะแนะนำว่าให้ พยายามกินอาหารให้ แบบ ให้คุมให้ยังคุมอยู่ครับอย่าเพิ่งปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้แบบ มันคุมด้านอาหารคุมน้ำตาลให้ดีขึ้นครับก็ยังมีให้ทานวิตามินเสริมวิตามินรวมอยู่นะครับเพื่อจะได้ไม่ได้ขาดเพราะเรากินน้อยอยู่แล้วครับก็อยากให้ลองดูครับว่ามันไม่ได้น่ากลัวที่คิดคือว่าถ้าเราเริ่มต้นที่จะผ่าเนี่ยเราก็สามารถจะคุมได้ระดับหนึ่งแล้วก็ต้องคุมอาหารด้วยเพื่อที่จะได้ลดได้เร็วขึ้นแล้วก็สุขภาพได้ดีขึ้นครับ
ก็ต้องขอยินดีกับคุณสัญชัยช้างเอี่ยมนะครับที่ ผมเองก็เจอในวันที่มาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ ชื่นชมที่คุณสัญชัยเนี่ยมีวินัยทำให้สามารถ ลดน้ำหนักลงไปได้ถึง50กว่ากิโลในช่วง9เดือนแต่ที่สำคัญได้ยิ่งกว่านั้นอีกก็คือในเรื่องน้ำตาล ที่เคยเบาหวานสูงเนี่ยนะครับลดลงไขมันก็ลดลงนอนกรนก็แทบจะไม่มีแล้วเดินปวดขาปวดเข่าปวดน่องปวดอะไรต่างๆที่ตอนน้ำหนักเยอะๆนี่ก็เรียกว่ากลายเป็นคนที่คล่องตัวแต่ว่าเดี๋ยวจะไปติดตามจากคุณหมอวรบุตรนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของไข้จะได้ทราบว่าเป้าหมายที่จะไปให้ถึงยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยมีอะไรในเบรกที่2ครับ มาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2นะครับที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข30แห่งนี้ บ่ายโมง 40 นาทีวันจันทร์ถึงวันพุธพบกัน วันนี้เบรกแรกก็นำเสนอไปแล้วคุณสัญชัยซึ่งมีน้ำหนักตัว179กิโลกรัมเมื่อ9เดือนที่แล้วก่อนผ่าตัดนะครับตอนนี้ลดลงไป50กว่ากิโลเป้าหมายต่อไปจะเป็นยังไงคุณหมอวรบุตรมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจให้ติดตามครับ
ครับวันนี้คุณสัญชัยกลับมาติดตามการรักษานะครับภายหลังการรักษาประมาณ 9 เดือนครับ เราพบว่าคุณสัญชัยลดน้ำหนักไปมากกว่า 50 กิโลกรัมแล้วครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็เกินมากกว่า 50% นะครับ นี่ในระยะเวลาแค่เพียง 9 เดือนนะครับ ก็ผมเชื่อว่าคุณสัญชัยน่าจะลดน้ำหนักได้มากกว่านี้อีกนะครับโดยรวมนะครับก็ เรียกว่าคุณสัญชัยมีความสุขมากมากมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ สุขภาพของคุณสัญชัยก็ดีขึ้นแบบ แตกต่างกันไปเลยตั้งแต่ก่อนผ่าตัดหลังผ่าตัด ยกตัวอย่างเช่นเรื่องความดันโลหิตสูงของคุณสัญชัยก็ดีขึ้นนะครับ โรคเบาหวานคุณสัญชัยก่อนผ่าตัดต้องฉีดยาเบาหวานฉีดอินซูลิน ตอนนี้คุณสัญชัยไม่ต้องฉีดอินซูลินนะครับทานยาเบาหวานแค่ไม่กี่ตัวครับ ก็สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ เรื่องนอนกรนของคุณสัญชัยดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับ ภรรยาที่อยู่ใกล้ๆบอกเลยว่าตอนนอนนี่คุณสัญชัย นอนไม่กรนแล้วนะครับแล้วก็ เครื่อง CPAP ที่ต้องใช้ตอนนี้มีแนวโน้มที่ไม่ต้องใช้แล้ว เรียกว่าภาวะเครียดก่อนผ่าตัดว่าอาจจะมีภาวะเครียดเรื่องบอกว่าน้ำหนักเยอะไม่มั่นใจเวลาออกไปทำงานข้างนอกนะครับตอนนี้มีความมั่นใจมากขึ้นครับ เรียกว่ามีคนชื่นชมว่า คุณสัญชัยสามารถลดน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตโดยรวมก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณสัญชัยนี่ดีขึ้นมากครับถึงแม้ว่าผ่านมา9เดือนนะครับแต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคุณสัญชัยก็ยังสามารถลดน้ำหนักต่อเนื่องได้อย่างคงที่แล้วก็อาจจะลดได้มากกว่านี้อีกนะครับถ้าคุณสัญชัยเนี่ยมีความพยายามในการคุมอาหารเหมือนที่ทำอยู่ตอนนี้บวกกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับตอนนี้ทราบว่าคุณสัญชัยเองเรียกว่าออกกำลังกายแบบเข้าฟิตเนสด้วยแล้วก็มีการทำ weight training ด้วยนะครับเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยทำให้ผิวหนังที่เหี่ยวย่นของคุณสัญชัยตอนนี้เองนะครับ ก็มีความกระชับมากขึ้นแล้วก็ ผิวหนังต่างๆก็ดูเข้าที่มากขึ้นนะครับยังไงก็หลังผ่าตัดจริงๆก็ยังแนะนำว่าการคุมอาหารการออกกำลังกายยังต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่ตลอดผมว่า คุณสัญชัยลดน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เพราะการลดน้ำหนักที่มากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้สิ่งที่คุณสัญชัยทำมาตลอด9เดือนนี้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วซึ่งสุดท้ายก็ส่งผลทำให้ คุณสัญชัยสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมากแล้วก็ทำให้โรคประจำตัวต่างๆของคุณสัญชัยดีขึ้นและบางอย่างก็หายขาดไป
ติดตามจากคุณหมอวรบุตรแล้วนะครับก็คงจะทราบว่าสิ่งที่คุณสัญชัยได้ ควบคุมตัวเองก็คือในเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคแล้วก็ยังมีในเรื่องของการออกกำลังตามมาอีกด้วยทำให้ในเรื่องของผิวหนังที่เคยเหี่ยวย่นเนี่ยนะครับพอลดน้ำหนักไปเนี่ยมันก็เริ่มกระชับขึ้นมาเพราะว่าอะไรมีกล้ามเนื้อเข้ามาแทนนี่ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมกับความขยันของคุณสัญชัยเองด้วยนะครับเจอวันนั้นก็รู้สึกจะ happy happy จริงๆครับใบหน้านี่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างเดียวเลยเล่าอะไรออกมาแต่ละอย่างนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเดี๋ยวต่อไปถ้าเผื่อลดลงได้กว่านี้อีกก็มีติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอกันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 แห่งนี้นะครับพบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ